สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแรเงาแผนภาพเพื่อแสดงเซตนะคะ เราก็จะศึกษาอยู่ 2 แบบนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ แผนภาพที่มีเซตนะคะอยู่ 2 เซตก็คือจะมีอยู่ 2 วงนะคะ2วงก็คือ 2 เซตถูกไหมคะ อีกตัวหนึ่งก็จะมีอยู่ 3 วงนะคะ3วงก็คือมีอยู่ 3 เซตนะคะ ประมาณนี้ แผนภาพที่เรากล่าวถึงเนี่ย2แผนภาพนี้ก็คือแผนภาพเวนนั่นเอง ซึ่งเราศึกษามาแล้วก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ อ่ะทีนี้เวลาการแรเงานะคะ เทคนิคในการแรเงา เทคนิคในการแรเงาที่ เขาจะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าแม่นยำนะคะ แม่นยำสำหรับคนที่ ไม่คล่องนะคะ ไม่คล่องแบบว่ามองไม่ออก เห็นโจทย์แล้วมองไม่ออก ลักษณะนี้ก็คือหนูยังทำแบบที่เพื่อนเขาทำ ก็คือบางคนเห็นโจทย์แล้วมองไม่ออก ใช้เทคนิคนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากใช้เทคนิคนี้ ท่านก็ใช้เทคนิคที่ท่านถนัดก็ได้นะคะะสำหรับวิธีการนะคะ คุณครูจะแนะนำนะคะ ถ้ามันมีเซตอยู่2เซตแบบนี้นะคะ ให้หนูใส่ตัวเลขลงไปในพื้นที่ว่างนะคะ ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่เลข1นะคะ เอาเลขง่ายๆนี่แหละ ใส่ตรงพื้นที่ว่างเริ่มซ้ายมือนะคะ ตรงเซต A ก่อนนะคะ ก็จะเป็น 1 แล้วก็ไล่ไปเป็นเลข2นะคะ เลข 3 ตรงไหนเป็นพื้นที่ว่างให้ใส่ตัวเลขให้หมดนะคะ แล้วก็สุดท้ายข้างนอกก็จะเป็นเลข4ถ้ามี2เซตก็คือจะมีอยู่4ตัวเลขนะคะ แล้ว3เซตล่ะมีกี่ตัวอ่ะเริ่มเหมือนเดิมซ้ายมือนะคะ ก็คือลงเลข1ไล่ไปเลข2เลข3 4 5 6 7 แล้วก็8อยู่ข้างนอกนะคะสำหรับ3เซตนะคะ ก็คือ3วงนี้ก็จะมีอยู่8ตัวเลขนะคะ อ่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วได้เทคนิคแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูโจทย์กันนะคะ เรามาดูโจทย์ลักษณะของการแรเงาแผนภาพเพื่อแสดงเซตนะคะ ก็คือเขาจะให้เซตมาแล้วเราก็แรเงานะคะ แรเงาเพื่อให้มันสอดคล้องกับโจทย์ที่เขาให้มานั่นแหละอ่ะเนื้อหาในเรื่องของเนื้อหานี้นะคะ เนื้อหานี้มีประโยชน์ยังไงนะคะสำหรับเนื้อหานี้ประโยชน์ของเขาก็คือ เราจะใช้แผนภาพเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของโจทย์ปัญหาเซตได้นะคะ เป็นวิธีการหนึ่งที่มันสะดวก อาจจะไม่ต้องใช้สูตรก็ได้บางข้อนะคะ วาดภาพเอาทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อที่1นะคะ ข้อที่1 แผนภาพนี้หนูทำเองเลยนะ แผนภาพก็คือเป็นแผนภาพเวนเลย ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะ ทีนี้เวลาลงข้อ 1 เขาบอกว่า A ลบ B คืออะไรทีนี้นักเรียนก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าในส่วนของตัวดำเนินการของเซตเนี่ยเขาจะมีอยู่ 4 ตัว ถูกไหมลูก เขาจะมีอยู่ 4 ตัวดำเนินการ ซึ่งก็คือตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น A A อะไรเอ่ย A union B ถูกไหม A union B ตัวที่ 2 ตัวแรกก็จะเป็นสำหรับการดำเนินการของเซตนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะเดี๋ยวทบทวนตรงนี้ก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือตัวแรกก็จะเป็น A union B ตัวที่ 2 ก็จะเป็น A intersect B นะคะ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น A complement หรือ A prime นะคะ ตัวที่ 4 ก็จะเป็น A ลบ B นะคะ นักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะว่า A union B ก็คือเราจะเอาสมาชิกทุกตัวก็คือเอาหมด ถูกไหมส่วน A intersect B ก็คือเอาตัวที่ซ้ำนะคะเอาตัวที่ซ้ำกัน ส่วน A prime ก็คือเอา U ไม่เอา A นะคะ แล้วก็ A ลบ B ก็คือเอาหน้าไม่เอาหลังหรือเอา A ไม่เอา B นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเราเรียนเรื่องการดำเนินการมาแล้วล่ะ อันนี้คุณครูขอทบทวนนะคะทีนี้เรามาลงกัน มาลงแผนภาพกันวิธีการลงเหมือนเมื่อกี้นะคะ ให้ลงตัวเลขนะคะ ให้ลงตัวเลขเป็น 1 2 3 4 นะคะ วิธีการลงนะ พอหนูลงเสร็จแล้วนะคะ หนูก็มาดูว่าไอ้เจ้าตัว A ลบ B คืออะไรนะคะ A ลบ B นะคะ อันนี้เราน่าจะคล่องแล้วนะว่าตัวดำเนินการ4ตัวนี้ A ลบ B คืออะไร ก็คือเอา A ไม่เอา B แล้วหนูก็ไปดูว่าเลขอะไรที่มันอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B นะคะหนูลองดูซิเลขอะไรที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ซึ่งก็คือเลข 1 นะคะ เลข 1 เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนลงไปหนูข้างบนอาจจะทดก็ได้ตรงนี้นะคะ ก็คือเลข 1 คือเซตของ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นหนูได้เลขอะไรตรงนี้นะคะ หนูได้เลขอะไรตรงนี้ ให้หนูเอามาแรงเงาได้เลยก็คือถ้าเขาบอกว่าถ้าหนูได้เลข 1 หนูก็แลที่เลข 1 นั่นเองประมาณนี้นะคะ โอเคไหมคะ พอได้อยู่นะทีนี้ต่อไปนะคะ ข้อที่2ข้อที่ 2 ก็จะเป็น A intersect B prime นะคะ จริงๆแล้วตัวเลขนี่หนูลงไว้เลยก็ได้นะคะA intersect B prime นะคะ A คืออะไร A คือ 1 กับ 2 ถูกไหมหรือหนูจะทดไปข้างบนก็ได้ถ้างงนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆที่ยังไม่คล่องนะคะ ส่วน B prime คืออะไร B prime ก็คือไม่เอา B ก็คือให้ปิดเซต B ไว้นะคะ เหลือเลขอะไรก็คือเลข 1 กับเลข 4 ถูกไหมทีนี้เขาให้เอามา intersect กันนะคะ intersect กันแแล้วได้เซตอะไรนะคะ ก็คือเอาตัวที่ซ้ำนะคะ ตัวที่ซ้ำก็จะเป็นเลข 1 ถูกไหม ตัวที่ซ้ำก็จะเป็นเลข1อ่ะเพราะฉะนั้นหนูได้เลข 1 หนูก็แรที่เลข1เหมือนเดิมนะคะ แรที่เลข1เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการจบแล้วนะคะสำหรับการแรเงาประมาณนี้ สังเกตว่าข้อที่ 1 กับข้อที่2เนี่ยรูปภาพจะเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เซต2เซตนี้แทนกันได้นะคะอ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จะเป็น A intersect B ทั้งหมด prime นะคะ หนูต้องเอา A intersect B ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไป prime อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะลงตัวเลขเหมือนเดิมนะคะอ่ะฝึกลง 1 2 3 4 ไปนะคะ A intersect B คือเลขอะไรอ่ะคุณครูขอเขียน A intersect B ก่อนนะคะอ่ะใส่เซตไปนะคะ หรือใครจะไม่ใส่เซตก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการทดนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่คุณครูขอใส่นะคะ A intersect B คืออะไรก็คือ A กับ B เอาตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข 2 ถูกไหมคะ เลข 2 ซ้ำกัน แต่อย่าลืม prime ข้างบนนะคะ พอหนู prime เสร็จแล้วปุ๊บ ก็คือเขาห้ามเอาเลข 2 นะคะ เลขที่มันมีอยู่ในทั้งหมดเนี่ย ทั้ง universe เนี่ย ก็คือห้ามเอาเลข 2 เพราะฉะนั้นตัดเลข 2 ทิ้ง ก็จะเหลือที่เลขอะไรเอ่ย 1 3 4 ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเซตของข้อนี้นะคะ หนูก็ไปแรเงาที่เลข 1 3 4 นั่นเองนะคะ หนูก็แรไป ก็คือเว้นเลข 2 ไว้อะหนูก็แรไปครูอาจแรไม่สวยนะ กึ๊บปึ๊บปึ๊บกระชับนิดนึงอ่ะ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะเลยนิดนึงนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ก็จะเป็น A prime union B prime นะคะหาทีละตัวเลย ถ้ามันไม่ได้มีวงเล็บนะคะ หา A prime ก่อนนะคะ A prime คืออะไร อ่ะ ใส่ตัวเลข ลืมใส่ตัวเลขใส่ก่อน 1 2 3 4 A prime คืออะไร A prime ก็คือห้ามเอา A ห้ามเอา A เหลือเลขอะไรล่ะลูก ห้ามเอา A ก็คือห้ามเอาวงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเลข 3 กับ 4 ถูกไหมคะ ต่อไปเขา union กับอะไรนะคะ union กับ B prime B prime ก็คือห้ามเอา B นะคะ เพราะนั้นก็จะเหลือเลข 1 กับเลข 4 ถูกไหมเอ่ยทดไว้เลข 1 กับเลข 4 แล้วหนูก็เอาทั้ง 2 ตัวนี้ก็คือ A prime กับ B prime มา union กัน ก็คือเอามารวมกันนั่นเองนะคะ รวมกันแล้วได้เลขอะไรลูกนะคะ ก็จะเป็นเลข1 3 4 ถูกไหมถูกไหม1 3 4 ถูกไหมคะ รวมกันแล้วก็จะได้เป็น 1 3 4 ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นได้แล้วก็จะเขียนลงไปในเซตนะคะ หรือทดลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ได้แล้วหนูก็แรเงาเลยลูกแรเงาเลย 1 3 4 เหมือนกันนะแรออกไปหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ปึ๊บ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 ก็แรไป ประมาณนี้นะคะ อันนี้ลองฝึกทำตามนะคะ คิดตามเนาะ ไม่ได้ยากมากนะคะ ก็จะแรไป จบแล้วก็จะเว้นที่เลข2ไว้นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ง่ายไหมคะ ทีนี้หนูสังเกตดูข้อ 3 กับข้อ 4 รูปเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเซต2เซตนี้ก็คือใช้แทนกันได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเรียกว่าเป็นเซตที่เท่ากันเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ 5 กัน มี2วงเล็บนิดนึงไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็จะเขียนลงไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขของเรา ได้เสร็จแล้วเราก็ไปหาทีละวงเล็บลูก ถ้ามี2วงเล็บหรือ3วงเล็บก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะไปหาเหมือนเดิมนะคะหา A ลบ B ก่อน A ลบ B ก็คืออะไร อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B ก็คือเอา A ไม่เอา B เพราะฉะนั้นเลขอะไรที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือมีแค่เลข1ถูกไหมหนูดูแผนภาพด้วยนะคะ ก็คือเซตของ 1 นั่นเอง แล้วก็เอาไปยูเนียนกับ B ลบ A คืออะไร ตอบเลยปุ๊บปั๊บนะคะ ก็คือเลข 3 นั่นเองนะคะ ถูกไหม เลข 3 ทีนี้พอเอามายูเนียนกัน เอามายูเนียนกันก็จะเป็นเลข 1 กับเลข 3 ถูกไหม เลข 1 กับเลข 3 ก็คือส่วนที่เราจะแรเงานะคะ ก็คือส่วนตรงนี้ ซีกอยู่คนละซีกตรงนี้ นะคะ แล้วก็ซีกหนึ่งตรงนี้ ประมาณนี้นะคะแรเสร็จแล้ว นะคะ ประมาณนี้นะลูก ต่อไปข้อที่6ข้อที่ 6 อันนี้เป็นลักษณะของข้อสอบโอเน็ตปี 62 นะคะ เอามาให้ดู ทีนี้เป็นแบบ 3 เซตแล้วนะลูก กรณีเป็นแบบ 3 เซตนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาลงตัวเลขนะคะ หนูก็ไล่ไปตามที่ครูสอนนะคะ ก็จะมีอยู่ 8 ตัวลงไปเลย แล้วเราก็ไล่หาทีละเซตนะคะ ไล่หาทีละเซตว่าโจทย์ให้อะไรมาอ่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าให้ A มาถูกไหม ให้เซต A A ก็คือมีเซตก็คือ 1 2 4 5 นะคะ ใครไม่เขียนก็ดูให้ออกนะคะ A คือ 1 2 4 5 อ่ะ ทีนี้ B ลบ C คืออะไรนะคะ B ลบ C หนูมองให้ออกนะ B ลบ C เซต B อยู่ตรงนี้ เซต C อยู่ตรงนี้นะคะ หนูหาว่าเลขอะไรที่มันอยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C นะคะ หนูมองดูเลขอะไรลูก อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C หนูเจอเลข 2 กับเลข 3 ถูกไหม เพราะฉะนั้น B ลบ C หนูก็จะได้ 2 กับ 3 แล้วสุดท้ายหนูเอามันมา U กันทั้ง 2 ตัวนี้เอามา U กันก็คือเอาตัวเลขมารวมกันนะคะ มารวมกัน ไม่ใช่เอาตัวเลขมารวมกันสิ เอามัน U สองตัวนี้มัน U กันนะคะ เอามายูเนียนกันก็คือเอามาเขียนใส่เซตเดียวกันนั่นแหละทุกตัวเลยนะคะ มีอะไรบ้าง มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 อ่ะ 1 2 3 4 5 นี่ ถูกไหม เพราะนั้นแรเลยลูก 1 2 3 4 5 เอา 1 2 3 4 5 ตรงนี้ แล้วก็แรตรงข้างนอกตรงนี้ ถูกไหมอ่ะ จบแล้วนะคะ ประมาณนี้ ถูกไหมลูก ไม่ยาก ไม่ยาก ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อนี้ก็จะดูลักษณะเป็นลักษณะของการ intersection นะคะ intersection ทั้งหมดเลยนะคะ A intersect B intersect C เนี่ย อันนี้คือถ้าใครมองก็คงจะรู้แล้วว่า เลขอะไรที่เป็นสมาชิกของทั้ง 3 เซตนะคะ ก็คือเลขอะไรที่มันเป็นสมาชิกก็คือตัวที่ซ้ำกันของทั้ง 3 เซต ข้อนี้ตอบไม่ง่ายเลยนะลูกคือเลขอะไรเอ่ย หนูมองเห็นว่า 3 เซตมันทับกันก็คือเลข 5 นั่นเองถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้หนูก็ไปแรที่เลข 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะสำหรับข้อที่ 8 นี้ลักษณะการทำก็เหมือนกันสำหรับในเรื่องของ 3 เซตนะคะลูก 3 เซตเนี่ยให้หนูระวังดีๆนะคะ ถ้าเขามีวงเล็บให้ทำให้หนูทำในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะ A union B คืออะไรเขียนมา A union B เอา A กับ B มารวมกันนะคะ ทุกอันนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือเลข1ถึง6ถูกไหม1ถึง6นะคะ1ถึง6ทดไว้นะคะ แล้วก็ C ก็จะเป็นเซตของ 4 5 6 4 5 6 แล้วหนูก็เอาไป intersect กัน intersect กันเลขอะไรล่ะ ทีนี้เลขอะไรที่ซ้ำกันนะคะ ก็จะเป็นเลขมี 4 5 6 เลขอะไรลูก มีเลข 4 5 6 ซ้ำกันที่เลข 4 5 6 เพราะฉะนั้นเซตที่ได้ก็จะเป็น 4 5 6 แล้วหนูก็เอาไปแรเงานะคะ เอาไปแรเงาที่เลข 4 5 6 นั่นเอง4 5 6 อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นะคะหนูก็แรไป ก็ถือเป็นการจบแล้วนะคะ ประมาณนี้เอง อ่ะ 8 ข้อแล้วนะ อ่ะสำหรับใครที่อยากแคปหน้าจอไว้ได้ให้แคปหน้าจอนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่ 9 นะคะมาดูหน้านี้จะเป็น 3 เซตหมดเลยนะคะ เดี๋ยวลองทำเดี๋ยววันนี้จะพาทำทุกข้อเลยนะคะ นักเรียนก็จะได้คล่องไปต่อยอดเองเลยนะอ่ะทีนี้ A intersect B นะคะ union C อ่ะคืออะไรนะคะ ลักษณะเหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวเลขให้ครบนะคะ ใส่ตัวเลขให้ครบหรือใส่ไว้เลยนะลูก A intersect B คืออะไรนักเรียนพอจะมองออกแล้วนะ A intersect B ก็คือเอาตัวที่3ถูกไหมก็คือ 2 กับ 5 นะคะทดไว้เลย 2 กับ 5 นะคะ แล้วก็เอาไป union กับเซต C union กับเซต C เนี่ยก็คือ C ไม่ต้องเขียนแล้วเนาะลูกเนาะมันเยอะถูกไหมเพราะนั้นมองเอานะคะ ก็คือ 4 5 6 4 5 6 7 นะคะอ่ะทีนี้พอหนู union กันเสร็จแล้วหนูได้อะไร หนูก็มาเขียน ก็คือก็จะมีเลข 2 เพิ่มเข้ามาถูกไหม2 4 5 6 7อ่ะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 5 ตัวถูกไหมคะ2 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นหนูก็ไปแรเงาลูกไปแรเงาตรงเลข 2 4 5 6 7 ตรงนี้นะคะ ตามตัวเลขที่ได้อ่ะก็จะถือเป็นการจบแล้วสำหรับข้อที่ 9 นะคะ ต่อไปข้อที่ 10ต่อไปข้อที่ 10เขาบอกว่าอะไรข้อที่ 10 นะคะ A union B intersect A union C นะคะยังไงทำทีละวงเล็บลูกนะคะ A union B ได้อะไรเอามาเขียนนะคะ union B ก็คือเอามารวมกันทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ1ถึง6นั่นเอง ถูกไหมคะ1 2 3 4 5 4 5 6 นะคะ เอามารวมกัน เอามาเขียนไว้นะคะ แล้ว A union C คืออะไรนะคะ A union C มีเลขอะไรบ้าง ก็จะมีดูวงให้ออกนะ ดูวงให้ออก ดูเส้นให้ออกนะคะ ก็จะมีเลข 1 2 4 5มีอะไรอีกมี 1 2 4 5 7 ถูกไหมคะไม่ใช่สิ ก็จะมี 1 2 4 5 6 7 ถูกไหมคะ 1 2 4 5 6 7อ่ะทีนี้แล้วเขาให้เอามา intersect กันนะคะ เอามา intersect กันได้อะไรintersect กันขอช่วยตอบ ขอคนช่วยตอบหน่อยเร็วintersect กันก็จะได้เป็นเลข1ถูกไหมคะเลข1เลขอะไรอีก เลข1เลข2มีไหมเลข2มีนะคะ เลข2มี เลข4มีไหม4มีนะคะ แล้วก็เลข5นะคะอ่ะเหลืออะไรอีกเลข6อีกตัวหนึ่งถูกไหมคะ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บนะได้แล้วก็จะได้เป็น1 2 4 5 6หนูก็แรไปเลย1ตรงนี้ซีกนี้แน่ๆ1 2 4 5แล้วก็เพิ่ม6เข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปข้อที่ 11นะคะ ข้อที่ 11 ก็ทำเหมือนกันนะคะลองคิดดูซิทีนี้ได้หลายข้อแล้ว ลองคิดดูซิ A ลบ B คืออะไร A ลบ B ทดไว้ A ลบ B คืออะไร A ลบ B คือ เซตของอะไร อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B ก็จะเป็นเซตของ 1 4 ถูกไหมลูก 1 4 union B intersect C B intersect C คืออะไร เอาตัวที่ B กับ C มันซ้ำกันก็คือ 5 กับ 6 ถูกไหมคะ อะทีนี้แล้วหนูก็เอามาเขียนรวมกัน ถูกไหม เพราะว่าเขาให้เอามา union กันนะก็จะเป็น 1 4 5 6 1 4 5 6 เพราะนั้นหนูก็แรไปเลย 1 4 5 6 นั่นเอง 1 4 1 4 แล้วก็ 5 6 คือแรให้ถูกนะลูกแรให้ถูกนะอย่าสับสนนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 12 ข้อที่ 12ทีนี้ลองฝึกดูสิให้เวลาฝึกก่อนเขียนตัวเลขเข้าไป A ลบ B อ้าวทำไมคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย ไม่คล้ายนะคะนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะ A ลบ B เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเราเมื่อกี้ก็คือเซตของ 1 4 ถูกไหมคะ A ลบ C คืออะไรดูให้ออก อยู่ใน A ไม่อยู่ใน C เซต C คือตรงนี้นะ ทั้งก้อนนี้นะ อยู่ใน A ไม่อยู่ใน C ก็คือเซตของ 1 2 ถูกไหมลูก เซตของ 1 2 เวลาเอามา intersect กันได้อะไร เอามา intersect กันเราก็จะได้เลขอะไรเอ่ยที่มันมีเหมือนกันก็คือเลข 1 ถูกไหม เพราะนั้นหนูก็จะแรที่เลข 1 เลขเดียวนะคะ ก็คือตรงนี้เองปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 13สำหรับข้อที่ 13 นะคะได้ไหมข้อที่ 13 เริ่มยากไหม จริงๆมันก็ไม่ได้ยากถูกไหมลูก หนูต้องใช้สมาธินิดนึงค่อยๆทำA intersect B มองออกหรือยังตัวนี้ น่าจะมองออกแล้วนะ A intersect B ก็คือ 2 กับ 5 ถูกไหมทดไว้นะคะ 2 กับ 5 แล้วหนูก็เอามันไปลบกับ B ลบ C ทำในวงเล็บก่อน คิดดีๆ ใจเย็นๆนะคะ B ลบ C คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน C นะคะ แสดงว่ามันคือเลขนี้ถูกไหม2 กับ 3หนูก็เขียน 2 กับ 3 ลงไป ทีนี้ได้อะไรนะคะ หนูก็เอามันมาลบกัน ดูตัวหน้าเป็นหลักนะคะ ตัวหน้าลบตัวหลังก็คืออยู่ในตัวหน้าไม่อยู่ในตัวหลัง เลขอะไรที่อยู่ในตัวหน้าไม่อยู่ในตัวหลัง ก็คือเลข 5 นั่นเอง ถูกไหมคะ เลข 5 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ หนูก็จะไปแรเงาที่เลข 5 ตัวเดียวนะคะ แค่นั้นเองทีนี้ต่อไปข้อที่ 14 นะคะอ่ะ prime เยอะแล้ว นักเรียนส่วนใหญ่นะไม่ค่อยชอบตัว prime กันนะคะ ตัว complement กันนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะคะอ่ะ A prime นะคะ A prime intersect B prime intersect C prime นะคะ คืออะไรนะคะ หาทีละตัว A prime นะคะอ่ะทีนี้ข้อนี้ลองไม่เขียนทดได้ไหมอ่ะลองเป็นอ่ะ A prime เรามองออกไหม A prime มีเลขอะไรบ้าง ก็คือไม่เอา A ก็คือปิด A ไว้นะคะอ่ะ3 6 7 8 ถูกไหมอ่ะทดให้ดูก็ได้ ต้องใจเย็นๆเนาะ3 6 7 8อ่ะ B prime คืออะไร B prime ก็คือปิด B ไว้แล้วก็เอาตัวเลขที่เหลือนะคะ ก็คือ 1 4 7 8 ถูกไหม1 4 7 8นะอีกตัวหนึ่ง C prime C prime คืออะไรปิด C ไว้ ลองปิด C ไว้ ปิด C ไว้ เลขที่เหลือก็คือ 1 2 3 8 ถูกไหมคะ1 2 3 8 แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เอามา intersect กันทั้ง 3 เซตนี้นะ พอ intersect กันแล้วได้เลขอะไร ติ๊กตอก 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 intersect กันแล้วเราจะเห็นว่าเลขที่มันซ้ำกันทั้ง 3 เซต มันก็คือเลข 8 นั่นเอง เพราะฉะนั้นหนูก็จะไปแรเงาที่เลข 8 จ้า ไปแรเงาเลยก็คือส่วนข้างนอกนั่นเองนะคะแรไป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 ปึ๊บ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 ประมาณนี้นะคะ ก็แรไปเลย ถ้าเราทำในหนังสือถ้าเราทำในสมุดนะ หนูอาจจะใช้สีหรือหนูอาจจะขีดก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ ข้อที่ 15 นะคะ ข้อที่ 15อ่ะเริ่มยากขึ้นมาแล้ว เริ่มงงแล้วนิดนึงนะคะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะ A prime intersect B นะคะ หา A prime ก่อนเร็ว A prime intersect B A prime ก็คือปิด A ไว้ไม่เอา A อ่ะเลขที่เหลือก็จะเป็น 3 6 7 8 ถูกไหมคะ3 6 7 8 ใช่ไหมล่ะลูก A prime ก็คือไม่เอา A อ่ะปิด A ไว้ก็จะเป็น 3 6 7 8 นะคะอ่ะเพราะนั้นหนูก็เขียนทดไว้เป็นเฉพาะ A prime นะ 3 6 7 8 แล้วหนูก็เอามันไป intersect กับ B นะคะ ไป intersect กับ B B ก็คือ 2 3 5 6 นะคะ 2 3 5 6อ่ะสำหรับวงแรกนะคะลูกสำหรับวงแรกนี่ เอามา intersect กันได้อะไร ได้เลขอะไรนะคะ ได้เลขอะไรเอ่ยมีเลข 3 กับเลข 6 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวงแรกที่หนูเขียนนะคะ หนูก็จะได้เป็นเซตของ 3 กับ 6อ่ะส่วนตัวข้างหลังได้เซตอะไรอ่ะเอามาทำต่อข้างนอกนิดนึง C prime ปิด C ไว้นะคะ ก็จะเหลือเลข 1 2 3 8 ถูกไหมคะอ่ะ C prime 1 2 3 8เอาไป intersect กับ A นะคะ intersect กับ A ก็คือ 1 2 4 5พอ intersect เสร็จแล้วหนูได้อะไรนะคะ ก็จะได้ที่เลข 1 กับ 2 ถูกไหมคะ เพราะนั้นวงที่ 2 ก็จะเป็นเซตของ 1 กับ 2อ่ะทีนี้พอเอาหนูเอามาลบกันจริง ๆ แล้วหนูก็จะได้ตัวเลขที่หนูจะเอาไปแรเงานะคะ ก็จะเป็นอยู่ใน 3 6 แต่ไม่อยู่ในเซต1 2 ก็คือตัวเลขทั้ง 2 ตัวนี้ถูกไหมก็จะเป็น 3 กับ 6 ถูกไหมคะ เพราะนั้นหนูก็จะไปแรเงาที่เลข 3 กับ 6 นั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะนั้นใจเย็นๆนิดนึงอ่ะ ต่อไปข้อที่ 16ข้อที่ 16 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 16 นี้ทำยังไง โอ้โหทำไมมันมีเยอะแยะจังเลย มีตั้ง 3 วง ไม่ใช่ 3 วงสิ 3 เซต มีตั้ง 3 เซตนะคะทำทีละเซตลูกทำทีละเซตนะคะ ใจเย็นๆ เอามาข่มขวัญคู่ต่อสู้เฉยๆนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากนะคะอ่ะหา A union B ก่อน A union B ก็คือเอา A กับ B มารวมกันทั้งสองเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย1 2 3 4 5 6 นั่นเอง ถูกไหม1 2 3 4 5 6 นักเรียนก็ทดไปนะคะ B intersect C คืออะไร intersect ก็คือเอา B กับ C ตัวที่ซ้ำถูกไหมคะ ก็จะเป็นก็คือเป็นเซตของอะไร 5 6 ถูกไหมเซตของ 5 กับ 6 A intersect C A intersect C ก็คือเอาตัวที่ A กับ C ซ้ำกันก็คือ 4 กับ 5 นั่นเองนะคะเซตของ 4 กับ 5 ทีนี้ก็เอาทั้ง 3 ตัวนี้มา union กัน union กันมีเลขอะไรบ้างอ่ะพอ union กันปุ๊บได้เลขอะไรครูขอเขียนตรงนี้แล้วกันอ่ะมีเลขอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 หมดเลยนะคะ ตั้งแต่1ถึง6เลยถูกไหมเขียนไล่ไป 1 2 3 4 5 6 เพราะนั้นตัวเลขที่หนูจะแรเงานะคะ ก็จะทั้งหมดนี้แหละ 1 2 3 4 5 6 เนี่ยแรมันไปเลย 2 วงเนี้ยลักษณะก็เหมือนกับ A union B นั่นเองถูกไหมปึ๊บอ่ะจบแล้วนะคะ ทีนี้เผื่อใครอยากแคปหน้าจอเอาไว้อ่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ